สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาสอนโหลด mod GTA ครับ ตอนแรกก็มี ตัวเกม GTA นะครับ นี่ครับของผมนี่ครับ อันที่สอง ต้องไปโหลด ggmm นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมเอาลิงก์ไว้ ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมเอาลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วก็ไปโหลดตามนะครับ ggmm นี่ครับ นี่ครับ แล้ว เราก็มากดโหลดนี่ครับ นี่ครับ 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 กดโหลดเลยครับ แล้วเราก็ เอาไฟล์เก็บไว้ตรงไหนก็ได้ครับ แล้วผมจะเก็บไว้ตรงนี้นะครับ mod ตรงนี้ครับ นี่ครับเริ่ม เปิดไฟล์ครับ นี่ไม่เกี่ยวนะครับ แล้วเราก็แตกไฟล์ครับ แล้วเราก็ลบตัวนี้ไปเลยครับ เราก็จะได้3ไฟล์นี้ แล้วกดคัดออกหรือ copy เลยครับ ไปวางในไว้ ได้ GTA ครับ โฟลเดอร์ GTA ครับแบบนี้เลยครับ ผมมีแล้วครับ แล้วเราก็จะเจอตรงนี้ครับ ggmm นี่ครับ เดี๋ยววันนี้เข้าไปครับ เขียนเข้าไปว่า FCE นี่ครับ พิมพ์เข้าไป FCG ผมก็จะมีรถ MX นี่แหละครับ แต่ พวก คุณหรือพี่ๆน้องๆอะไรพวกนี้แหละครับ ไม่ใช่รถแบบผมหรอกครับ เพราะยังไม่ลงมอสนะครับ แล้วพิมพ์แล้วจะเห็นข้างล่างครับ NRG เห็นไหมครับตรงนี้ครับคลิกเข้าไปทีเดียวครับ ไม่ใช่ นี่ครับของผมแดดนะครับ ของพี่ๆก็ไม่ใช่แบบนี้หรอกครับ เดี๋ยวผมจะพาเปลี่ยนครับ อันนี้ครับซ่อนไว้ก่อนครับ กระบาดออก เอ้ยไม่ใช่ครับกระบาดออกแล้วครับ แล้วก็ไปโหลด mod ครับ mod ครับ mod GG ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวผมจะ เอา mod ไว้ใต้ลิงก์นะครับ ปวดฟัน นี่ครับ ตอนนี้ครับ เว็บนี้นะครับ ผมมีได้แล้ว ผมก็จะเอาคันนี้ คันนี้ชื่ออะไรไม่รู้ แรงมากครับคันนี้ นี่ครับกดเข้าไปตรงนี้ครับ นี่ครับ เข้าไปปึ๊บ เดี๋ยวผมจะเอาเว็บนี้ไว้ใต้คลิปนะครับ มีโอ นี่ครับ กดนี่ครับ จะโหลด แล้วเก็บไว้ได้โฟลเดอร์ไหนก็ได้ครับ ผมเก็บไว้ที่ mod เหมือนเดิม นี่ครับ mod กด save เริ่มดาวน์โหลด แสดงโฟลเดอร์ แล้วก็ลบตัวนี้ออกไปเลยครับ นี่ครับ mod เรา แตกไฟล์ครับ ก็จะได้นี่ครับมีโอช่างผู้แดกอะไรไม่รู้ นี่ครับ NRG เหมือนกันนะครับ NRG ครับ แล้วก็ไปกดตัวนี้ครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ DFF นี่ก็ DFF ครับ จับลากมาใส่ครับ จับลากมาใส่ครับ นี่ก็ TED นะครับ นี่ก็ TED นะครับ เอ้ย TXD นะครับ ขอโทษครับ แล้วก็วางครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ นี่ตึ๊บ รอพักครับ ดูได้นะครับอันนี้ จะเป็นมีโอนะครับ ทำได้ ได้แล้วครับ เสร็จสิ้น โอเคครับ เดี๋ยว ด้านหน้า เอ้ย เดี๋ยวเข้าเกมเลยครับ นี่ครับ เข้าเกมเลยนะครับ GTA ผมนี่โหลดไว้หลายอย่างเหลือเกินครับ นี่ครับ CA
นะต้องไปส่งเขา
ครับรอแป๊บนึงครับ
น่ะโอ้โหลูกกลมนะ
แป๊บเดียว
มาแต่คืนแรกแล้ว
นี่ครับ มาแล้วครับ เราก็ไป กดไป New Game รอครับ รอแป๊บเดียว โอเค ผมลงนี่สุดยอดมากเลยครับ ผมไม่อยากจะโชว์แล้วเนี่ย เดี๋ยวถามเลยครับ ลงคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับ นี่ครับ นี่ไมเดอร์ครับ นี่ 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 โอ้โห เยอะแยะเลยครับ อยากได้ไหนก็วิ่งสายฟ้าด้วยครับ อยากได้ไหนก็บอกนะครับ นี่เดอะฮัก เดอะฮัก เดอะฮักนี่เจอสูตรครับ นี่ตำรวจ ตำรวจ ตำรวจไปแล้ว ตำรวจไปแล้ว นี่ครับ ตำรวจ ตำรวจขับรถหนีอยู่ครับ นะครับ ใส่สูตรครับ นี่ครับ ต่อยมัน นี่ครับ อันนี้จอมันบูครับดูต่อยต่อยทีนึง ทีเดียวตายครับ อย่าห้ามนะครับ นี่ครับ เราก็ไปดูรถกันครับ แต่ของผมเรียกรถได้ครับ ผมโดยการตัวเลข7นะครับ อันนี้ไม่ใช่ครับ เนี่ยคันนี้คันมีโอเนี่ยครับ ที่เราลงแล้วก็กด enter ไปเลยครับ แต่ของ GTA ไม่มีหรอกครับ เพราะ ผมยังไม่ได้ต่อโหลดครับ ไปดูคลิปออกคลิปอื่นก่อนเลยนะครับ อาจจะแหลกนิดหน่อยครับ เพราะผมลงมอดเยอะ นี่ผมก็ล้มเสียงนะครับ ถ้าพี่ๆกดเรียกรถไม่ได้พี่ๆก็ไปหาเอานะครับ ขี่เยอะแยะครับ นี่ผมจะพาอัดครับ เอนะครับ เอนี่ผมก็ล้มแรงไหมครับ บินได้ด้วยครับ
คน
เจ๋งไหมครับ นี่แล้วก็ลงมอสจีบสาวด้วยครับ โดยการกด C ไม่ใช่กดแท็บแล้ว แท็บแล้วก็ C เอ้ยแท็บเลยแท็บแล้วก็ ยังไงวะ แท็บอะไรวะ นี่ครับเมื่อกี้ผมกดแล้ว แล้วผมก็จะใส่ท่าครับ
ไม่มีข้าวแล้ว
มันก็จะเดินตามเราครับเราไปไหนมันก็จะเดินตามเรานี่ผมกดตัวอะไร นี่ตำรวจเหรอ ตำรวจ
โอ้ยรู้นะ
ชิปแล้วก็ ชิป แท็บแล้วก็กดแท็บแล้วก็ นี่ครับเป็นการ จบครับ อันนี้ครับ บายครับ
เราก็โกงไปไหนนะ เราก็
<laughs>